สวัสดีครับ วันนี้จะสาธิตครับการใช้งานนะครับแถบเครื่องมือ What-if Analysis นะครับผม อย่างตัวอย่างนี้ก็คือถ้าเรามีสินค้า สาม ตัวนะครับ มีราคาครับ มีจำนวนมียอดขายอย่างนี้นะครับ ถ้าเราบอกว่าอยากได้กำไรนะครับ ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ หกพันแปดร้อย นะฮะ ถ้าอยากได้ แปดพัน นะครับ เราต้องตั้งราคาของสินค้า สาม ราคากี่บาทนะครับ ใน Excel แล้วนะครับ จะมีนะครับเครื่องมือคลิกที่แถบเครื่องมือ Data หรือข้อมูลนะครับผม Data หรือข้อมูล ทางขวานะครับก็จะมีคำว่า What-if Analysis นะครับ คลิกลงมานะครับ แล้วก็บอกว่าเลือก Goal Seek นะครับ คือเรามีเป้าหมายที่จะหาอยู่แล้วนะครับ ก็ได้เครื่องมือขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ เราก็ไปคลิกนะครับผมในส่วนของเครื่องมือที่ว่าตัวเป้าหมายนะครับ ก็คือเซลล์นี้นะครับ ที่ต้องการตัวเลขเท่ากับนะครับ ยอดขายที่เราต้องการก็คือ แปดพัน นะครับ แล้วก็บอกว่าอยากจะให้เปลี่ยนเซลล์ไหนนะครับ เราก็คลิก แล้วก็ไปเลือกนะครับ ราคาของสินค้า สาม นะครับ แค่นี้เองครับผม แล้วก็กดโอเคครับ สังเกตนะฮะ จากราคาสินค้า สาม ห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทนะครับ เพื่อให้ได้กำไร แปดพัน ครับผม แค่นี้เองครับ ง่ายๆ ลองดูนะครับ Data What-if Analysis แล้วก็ Goal Seek ครับ